ผู้มีปัญญาคุ้มครองธรรม บุคคลที่ตัดสินความโดยผุนผันไม่ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมส่วนผู้ใดเป็นบัณฑิตวินิจฉัยความทั้งสองได้ถูกต้องว่าอะไรเป็นคดีอะไรไม่เป็นคดีแนะนำคนทั้งหลายอื่นๆไปโดยธรรมโดยสุจริตไม่ผุนผันผู้มีปัญญานั้นเป็นผู้คุ้มครองธรรมเรียกว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม อธิบายความการวินิจฉัยความเป็นหน้าที่ของผู้พิพากษากระทำในนามของพระราชาหรือพระมหากษัตริย์ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้พิพากษานั้นเป็นผู้ที่เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของกษัตริย์ให้ทำหน้าที่แทนพระองค์เมื่อรับคดีไว้แล้วถ้าวินิจฉัยตัดสินความโดยผุนผันไม่ไตร่ตรองด้วยดีทำคนผิดให้ถูกทำคนถูกให้ผิดอย่างนี้เรียกว่าไม่ตั้งอยู่ในธรรมผู้พิพากษาที่ไม่ตั้งอยู่ในธรรมนั้นเป็นอันตรายมากเพราะโดยตำแหน่งแล้วเป็นผู้รักษาความยุติธรรมถ้าผู้รักษาความยุติธรรมไม่ยุติธรรมเสียเองแล้วประชาชนจะไปพึ่งใครทำนองเดียวกันถ้าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เบียดเบียนราษฎรเสียเองแล้วราษฎรทั้งหลายจะได้ใครช่วยพิทักษ์ สิ่งที่ทำให้ผู้พิพากษาเสียความยุติธรรมที่มองกันเห็นชัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือสินบนเมื่อกินสินบนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตาชั่งแห่งความยุติธรรมก็เริ่มเอียงเพราะฉันทาคติลำเอียงเพราะชอบในผู้ให้สินบนส่วนผู้ไม่ได้ให้สินบนก็กลายเป็นฝ่ายต้องรับเคราะห์กรรมทั้งๆที่ตนเป็นฝ่ายถูก ผู้พิพากษาบางคนก็ลำเอียงเพราะไม่ชอบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโทสาคติบางคนลำเอียงเพราะกลัวอำนาจอิทธิพลของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งภยาคติและบางคนลำเอียงเพราะความหลงหรือรู้เท่าไม่ถึงการ ผู้โลภอยากได้สินบนและผู้มีอคติสี่ไม่ควรเป็นผู้ตัดสินความหรือไม่ควรเป็นผู้พิพากษาในวินัยสำหรับภิกษุสงฆ์พระพุทธเจ้าก็ทรงวางระเบียบไว้เหมือนกันว่าผู้ที่จะวินิจฉัยอธิกรณ์นั้นจะต้องเป็นภิกษุที่ปราศจากอคติสี่รู้ว่าอะไรเป็นอธิกรณ์อะไรไม่เป็นอธิกรณ์ ส่วนผู้ใดเป็นบัณฑิตรู้ว่าอะไรเป็นคดีอะไรไม่เป็นคดีวินิจฉัยความได้ถูกต้องโดยไม่ผุนผันแต่วินิจฉัยไปโดยธรรมโดยสุจริตไม่กินสินบนผู้นั้นเรียกว่ามีปัญญาคุ้มครองธรรมเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมรวมความว่าผู้พิพากษาจะต้องมีธรรมะมีความสุจริตใจถ้าเป็นอย่างนี้ได้ชื่อว่าได้ช่วยกันรักษาธรรมไว้ในโลกช่วยกันคุ้มครองธรรมและผู้ประพฤติธรรมไม่ให้อธรรมมามีอำนาจเหนือธรรม เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถีทรงปรารภมหาอมาตย์ผู้วินิจฉัยความมีเรื่องย่อดังนี้ วันหนึ่งพวกภิกษุเที่ยวไปบิณฑบาตในบ้านใกล้ประตูด้านทิศอุดรของเมืองสาวัตถีกลับจากบิณฑบาตแล้วเดินกลับวัดเชตวันเมื่อถึงกลางนครพอดีฝนตกหนักภิกษุเหล่านั้นจึงเข้าไปพักที่ศาลวินิจฉัยความได้เห็นพวกอำมาตย์ผู้วินิจฉัยความรับสินบนทำเจ้าของทรัพย์ไม่ให้เป็นเจ้าของทำคนผิดให้เป็นคนถูกคนถูกให้เป็นคนผิดจึงคิดว่าโอ้กรรมหนักเราเคยคิดว่าอำมาตย์พวกนี้เป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมแต่ความจริงเขาไม่มีธรรมไม่ตั้งอยู่ในธรรมเลยเมื่อฝนหายแล้วภิกษุเหล่านั้นมาเฝ้าพระศาสดากราบทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบพระทศพลตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพวกอำมาตย์ผู้วินิจฉัยตกอยู่ในอคติมีฉันทาคติตัดสินความโดยผุนผันไม่ตั้งอยู่ในธรรมส่วนผู้ไต่สวนความผิดแล้วตัดสินความโดยละเอียดละออตามสมควรแก่ความผิดนั่นแหละชื่อว่าผู้ตั้งอยู่ในธรรม